สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ศรีสุวรรณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองตะเภา ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรับทราบการจัดการเรียนการสอน โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านหนองตะเภา จากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 และท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะเภากันค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ก็ได้มีการส่งเสริม สนับสนุนให้กำลังใจให้กับสถานศึกษาเนี่ยในการใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในการที่จะมาบูรณาการเข้ากับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ครับ
โรงเรียนบ้านหนองตะเภาของเรานะคะก็มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ให้นักเรียนนั้นไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนทำให้นักเรียนนะคะได้เกิดประสบการณ์จากการเรียนรู้จากสถานที่จริง อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ที่ได้นั้นไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยค่ะ
คุณครูผู้สอนนะคะก็จะมีการประชุมร่วมกันโดยมีการวิเคราะห์ตัวชี้วัด ว่าจะมีตัวชี้วัดใดที่สามารถใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ภายในอุทยานราชภัฏได้บ้างค่ะ คุณครูได้นำมาจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียน เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้มีความรู้พื้นฐาน ในการเชื่อมโยงข้อมูล ยันแหล่งเรียนรู้นั้นๆค่ะ
วันนี้จะเป็นวันที่เราได้ไปเรียนรู้ในสถานที่จริงกันแล้วค่ะ ที่นี่คืออุทยานราชภัฏตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ ที่เป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ไทยในอดีตทั้ง 7 พระองค์ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้ที่โรงเรียนบ้านหนองตะเภานำมาบูรณาการกับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้
ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะได้ไปเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ โดยวันนี้มีฐานการเรียนรู้ที่น่าสนใจทั้งหมด 8 ฐาน แต่ละฐานจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ฐานที่ 1 น้ำหนักเท่าไร เป็นการบูรณาการรายวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนศึกษาข้อมูล และคำนวณค่ากลางของข้อมูล จากน้ำหนักของพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ทั้ง 7 พระองค์ ฐานที่ 2 ศิลปะแม่ไม้มวยไทยในประวัติศาสตร์ เป็นการบูรณาการรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โดยเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ในช่วงศึกสงคราม การสู้รบ กับกีฬามวยไทยโดยมีศิลปะการต่อสู้ที่ถูกถ่ายทอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ฐานที่ 3 ประวัติศาสตร์มหาราชของไทย เป็นการบูรณาการรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นักเรียนจะได้เรียนรู้ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาอาณาจักรในสมัยกรุงธนบุรี ฐานที่ 4 The Great King เป็นการบูรณาการรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยนักเรียนจะได้ศึกษาการถามตอบข้อมูล เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ทั้ง 7 พระองค์ ฐานที่ 5 เรียงถ้อยร้อยความ เป็นการบูรณาการรายวิชาภาษาไทย นักเรียนจะศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำมาเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของอุทยานราชภัฏ ฐานที่ 6 มัคคุเทศก์น้อย เป็นการบูรณาการรายวิชาการงานอาชีพ นักเรียนได้แสดงบทบาทสมมุติ ฝึกปฏิบัติเป็นมัคคุเทศก์ในการนำเที่ยว ฐานที่ 7 ส่องธรณี เป็นการบูรณาการรายวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ในการศึกษาสภาพดินในอุทยานราชภัฏ ฐานที่ 8 ภาพสื่อความหมาย เป็นการบูรณาการรายวิชาศิลปะ สารทัศนศิลป์ นักเรียนวาดภาพสื่อความหมาย ความประทับใจ ที่มีต่อพระมหากษัตริย์ทั้ง 7 พระองค์
เรามาฟังความรู้สึกของน้องๆกันนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่ได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ที่มีการบูรณาการแหล่งเรียนรู้เข้ากับแต่ละรายวิชากันค่ะ
รู้สึกสนุกครับผมที่ว่าได้มาเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย
รู้สึกภาคภูมิใจครับ
สิ่งที่เราเรียนในห้องเราก็ไม่ได้ความรู้เต็มพื้นฐานกับที่มาฟังวิทยากรที่นี่ได้พูดค่ะ
หนูมีความภูมิใจแล้วก็ประทับใจค่ะ ที่พระองค์ท่านได้เสียสละเพื่อบ้านเมืองค่ะ ถ้าไม่มีพระองค์ท่านก็ไม่มีประเทศไทยทุกวันนี้ค่ะ